นี่สลับเองซะด้วย
เออตามเองด้วย
แล้วแล้วกูจะสลับทำไม
เออ
คนมั่นใจ
มั่นใจมั่นใจมั่นใจแล้วบอกนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่ง
เอาเปิดตาดูจ้า
การเป็นไรเพื่อนเย้ยไม่ต้องนั่งเป็นไรเพื่อนเป็นไรเนี่ย
พร้อมแล้วไป
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยแป้ง
เฮ้ย
หนึ่งสามสามว้าว แป้ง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 สี่สาม
กูค่อนข้างที่จะกลัวว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เปิดตาดิสัตว์
เย้แม่